สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องเอมี่กรวรรณวันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะลีโอหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ เป็นการทำนายดวงแบบ ตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีร่วมกับโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ไพ่ออกมาแล้วเลือกออกมาแล้วตกใจมากสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไปในทิศทางที่ดีใครที่เคยทุกข์ทนทรมานมาไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินหรือสุขภาพของตัวเองหรือรวมถึงความรักด้วยเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนเกิดของชาวสิงห์ใช่ไหมมันจะเริ่มมีความสิ่งดีๆเข้ามานะคะในช่วงเดือนเกิดของคุณอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าดูจากดวงดาวแล้วเนี่ยเมื่อดาวมฤตยูบางตัวที่มันเคยกุมลัคนาอยู่อยู่หลายเดือนเนี่ยนะคะมันก็เริ่มขยับออกไปแล้วนะคะแล้วรวมถึง <coughs> ขอโทษค่ะรวมถึงเอ่อเปิดไพ่ออกมาแล้วเนี่ยก็มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยได้มาแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างชาวราศีสิงห์เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เปิดมาใบแรก ก็ขึ้นมา The Temperance นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ตรงกันข้ามเกิดความสมดุลในชีวิตคุณนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรการติดต่อเจรจาหรือมีคู่ค้าผู้ร่วมหุ้นร่วมงานใหม่นะคะอาจจะมีการพัฒนาไปอย่างดีนะคะการงานที่เคยติดติดขัดขัดเนี่ยหรือว่าโปรเจกต์อะไรที่โดนปฏิเสธมาก่อนหน้านี้หรือว่าต้องโดนยุบไปหรือพักไปในช่วงโควิดนะคะก็จะกลับเข้ามาได้คุยได้เริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยในเดือนสิงหาคมนะคะแต่จะบอกว่าการเงินมันอาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงอาจจะไม่ค่อยดีในช่วงแรกนะคะในช่วงประมาณต้นเดือนนะคะจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ยังค้างๆคาๆอาจจะต้องนำเงินที่มีเนี่ยไปจ่าย บิลค่านู้นค่านี้ก่อนหลังวันที่สิบหกไปแล้วนะคะถึงจะมีการงานการเงินเข้ามาเริ่มขยับขยายขึ้นนะคะและในช่วงนี้คุณก็รู้สึกคุณมีความสุขดีกับครอบครัวคุณได้เจอความรักนะคะที่สมบูรณ์คุณได้เจอความรักที่คุณคิดว่าใช่และคุณมีความสุขกับมันนะคะสิบถ้วยนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขความพอใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอาจจะได้พบคู่หรือคนรักที่ถูกอกถูกใจนะคะพากันคบกันก็มีแต่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งเป็นความรักที่ดีที่สุดนะคะอาจจะคิดไปถึงขั้นแต่งงานหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าทำอะไรร่วมกันอาจจะ ลงมือทำธุรกิจหรือว่าคิดอยากจะทำอะไรร่วมกันหรือใช้ชีวิตร่วมกันนั่นเองนะคะช่วงนี้ทั้งความรักและการงานก็ดีสำหรับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะคะเป็นอะไรที่คุณมีความสุขและพอใจกับมันอยู่อย่างไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นความความรักก็ไม่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนสิงหาคมนะคะกรกฎาต่อสิงหาเนี่ย เป็นอะไรที่คุณก็มีความสุขอยู่แล้ว อาจจะได้มีเวลาใช้ใช้ร่วมกับคนรักมากขึ้น อาจจะได้ไปพักผ่อนด้วยกัน หรือว่าทำกิจกรรมด้วยกันที่มันแฮปปี้มีความสุขพอใจนั่นเองนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัว คุณก็ยังมีความสุขของคุณอยู่ได้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียว ตอนนี้ยังไม่มีใครแต่คุณก็มีความสุขกับคนรอบข้างนะคะ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนหรือว่ากับครอบครัวอยู่แล้วก็ยังมีความสุขอยู่แต่ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสที่จะได้พบคนรักหรือคนที่มาชอบพอเนี่ยจากหน้าที่การงานหรือเผอิญไปเดินเจอช้อปปิ้งแล้วไปชนกันเหมือนในหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเจอได้นะคะเพียงแต่ว่าให้เปิดใจแล้วก็ลืมสิ่งต่างๆในอดีตที่มันคอยทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำอยู่เรื่อยๆนะคะถ้าลืมได้ผลักมันออกไปได้รับแต่สิ่ง positive เข้ามาก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองต่อไป Queen ถือไม้เท้า นะคะภาพสวยจังเลยนะคะ Queen ถือไม้เท้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นอย่างที่บอกถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่อิสระนะคะ ไม่คิดที่จะมีใครในตอนนี้นะคะอาจจะมุ่งมั่นแต่งงานหรือเป็นหมายถึงคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวซึ่งจะต้องมีความรับผิดชอบกับครอบครัวกับลูกอยู่ตอนนี้ก็เลยไม่คิดที่จะจะทำอะไรมุ่งแต่จะหาเงินนะคะมุ่งแต่จะหาเงินทำชีวิตครอบครัวตัวเองให้สบายมากที่สุดตอนนี้คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะเรื่องเรื่องเรื่องการงานเรื่องความรักคุณก็ยังชิลๆได้นะคะต่อไปคือเอ่อ King of Pentacles นะคะ King ถือเหรียญนะคะ King ถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น คุณนะเป็นคนที่มีความเมตตา รับฟังผู้อื่นแล้วก็ชอบให้ความช่วยเหลือสำหรับคนที่เขาด้อยกว่าคุณเป็นคนใจบุญนะคุณเป็นคนมีเมตตามีความกรุณาช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยถ้ามันถึงมันจะติดขัดขัดอย่างช่วงต้นเดือนอย่างที่บอกเพราะว่าดาวเสาร์มันยังทับลักอยู่แต่ว่าหลังจากวันที่สิบห้าเป็นต้นไปแล้วเนี่ยการเงินจะดีความสำเร็จจะเข้ามานะคะใครที่ทะเลาะกับแฟนอยู่หรือมีปัญหาที่มันไม่เข้าใจกันไม่ใช่กับแฟนก็ตามทีกับเพื่อนร่วมงานหรือกับครอบครัวนะคะจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ ลงมติมีข้อเสนอมีข้อเขาเรียกว่าอะไรมีข้อ ต่อรองกันอย่างที่มันพอใจทั้งคู่นะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคมีลาภนะ ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปได้เลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น The Temperance เนี่ยแล้วก็มี The King ถือเหรียญมาด้วยเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและความรักใครที่มัน โหเศร้าสร้อยอยู่ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเจ็บหนักไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพหรืออะไรก็ตามแต่มันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นมากๆในเดือนเกิดของคุณนะคะยิ่งผ่านหลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยกันยา ตุลาไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะเริ่มดวงเปิดเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยก็เริ่มทยอยเดินออกไปจากลัคนาแล้วนั่นเองนะคะก็ยินดีด้วยกับชาวราศีสิงห์ใครที่มีปัญหาสุขภาพก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในเช่นหัวใจตับไตนะคะใครที่เป็นโรคดังกล่าวเนี่ยก็ให้ระวังกินยาอย่างให้ตรงเวลานะคะทำอะไรหมอห้ามอะไรก็ทำอย่างเคร่งครัดนะคะแล้วสุขภาพคุณจะดีขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆแต่สำหรับใครที่ทำไม่ได้หมอห้ามก็ทำอยู่นั่นก็ ต้องพิจารณาตัวเองนะเพราะว่ามันมีมันมีไพ่บางตัวที่ขึ้นมาอย่างเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ มันเหมือนกรรมตามทันสิ่งที่คุณได้อะไรคุณได้ทำมาก่อนหน้านี้มันก็เริ่มที่จะส่งผลแล้วแหละทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนอะบางทีเนี่ยมันมันก็ย้อนกลับมาเหมือนกันอย่างอย่างบางทีอาจารย์ทายเนี่ยคุณบอกว่าเออเหมือนเดือนสิงหาเนี่ยไหนบอกว่าเดือนเกิดจะดีแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะดึงสติกันนิดนึง คือมันก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวของแต่ละคนเนอะถึงจะเกิดเดือนเดียวกันวันเดียวกันแต่เวลาคนละเวลาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะคะดวงเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องกับสุขภาพเนี่ยก็ให้ระวังนิดนึงนะคะอย่างที่บอกเรื่องอวัยวะภายในอวัยวะหลักสำคัญทั้งหลายนะคะหัวใจตับไตไส้พุงอะไรต่างๆข้างในเนี่ยนะคะม้ามเมิ้มปอดนะคะใครที่มีปัญหาโรคต่างๆเหล่านี้อยู่ให้ระวังให้ดีนะคะกินยารักษาดูแลสุขภาพให้ให้ดีจริงๆเพราะว่าปลายปลายสิ้นเดือนสิงหาต่อกันยาเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าถ้าอย่างเบาๆก็เป็นไข้เป็นหวัดกันเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ให้ระวังแต่ใครที่ ดูแลตัวเองดีเนี่ยก็จะมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะหมายถึงสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นถ้าสุขภาพจิตใจคุณดีสุขภาพกายก็จะดีตามไปด้วยนะคะเพราะว่าในไพ่ก็ขึ้นอีก แปดเหรียญแปดเหรียญเนี่ยเป็นความสุขเป็นการเรียนรู้นะคะเป็นการสำเร็จจากสิ่งที่คุณได้ทำก่อนหน้านี้มันก็ได้ส่งผลกลับมาอย่างที่บอกใครที่เคยเล่นหุ้นเล่นหวยหรือว่ารอการ ปันผลประโยชน์จากการลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยก็เริ่มตอบแทนตบเท้ากลับเข้ามาเรียนจบนะคะหรือว่ารับปริญญารับประกาศนียบัตรอะไรต่างๆก็ตามทีหรือว่าเรียนจบคอร์สนะคะเสริมสวยการทำอาหารหรืออะไรก็ตามแต่ก็ สิ่งที่คุณตากตามพยายามทำมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะสิ่งที่คุณรอคอยที่คุณทำพยายามทำเหนื่อยมามากแล้วเนี่ยก็อาจจะได้รับการรับข่าวดีในเดือนสิงหาที่จะถึงนี้ด้วยนะคะเป็นของขวัญวันเกิดเลยทีเดียวต่อไปเป็น King ถือไม้เท้านะคะ King ถือไม้เท้าเนี่ยก็ยังบอกอยู่ว่ามันเป็นความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเรียนการเลื่อนตำแหน่งความสำเร็จเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้ทำมานั่นแหละมันก็โคกันกับอีกใบใบตะกี้นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถามเกี่ยวกับเรื่องว่าไปสมัครสอบมาไปสัมภาษณ์งานใหม่มาจะได้ไหมบอกได้เลยนะคะบอกได้เลยว่ามีแนวโน้มสูงมากที่จะประสบความสำเร็จใครที่อยากจะย้ายงานย้ายการนะคะก็ขอให้ทำหลังวันที่สิบห้า สิบหก ของสิงหาไปนะคะ ก็จะดีขึ้นเพราะว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวมฤตยูมันยังกุมรักอยู่อย่างที่บอกนะคะ ยังไม่ค่อยขยับขยาย ก็หลังวันที่ สิบห้า สิบหก ไปนะคะ ก็ค่อยให้คำตอบหรือเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะว่าหนึ่งเหรียญมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องความสุขความพอใจแหละสมหวังใครที่คิดจะซื้อบ้านใหม่หรือย้ายย้ายไปสู่บ้านใหม่ก็ทำได้นะคะทำได้เอาฤกษ์สะดวกของคุณเลยนะคะ ซื้อรถซื้ออะไรที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งรวมถึงมีโอกาสถูกลอตเตอรี่ด้วย แต่ฮัลโหล <laughs> ถูกลอตเตอรี่นี่ก็ต้องดูขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะพื้นดวงไม่ใช่แบบว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถอะถ้าไม่ถูกจะเลิกดูอาจารย์แล้วจะถามว่า แต้มบุญของแต่ละคนมันไม่เข้าไม่เท่ากันไม่ใช่ว่าอาจารย์ทายเนี่ยจะถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนเนอะไม่งั้นก็รวยกันไปหมดแล้วมันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมวาสนาของแต่ละคนบางคนก็อาจจะได้แค่สองตัวสามตัวหรือรางวัลที่สี่ที่ห้าหรือที่หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าไม่ถูกหวยหรือลอตเตอรี่เนี่ยมันก็จะอาจจะเป็นโชคทางด้านความอื่นเรื่องอื่นโชคด้านอื่นอย่างเช่นการงานการเงินความรักหรือว่าอะไรที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันก็กลับมาในทางที่ดีขึ้นนะคะก็ลองเปิดใจมองดูกว้างๆนะคะว่าชีวิตของคุณตอนนี้รอหรือติดขัดอะไรอยู่มันอาจจะไปโชคดีทางอื่นถ้ามันไม่ถูกลอตเตอรี่นะคะอ่ะต่อไป เจ็ดไม้นะคะเจ็ดไม้ เจ็ดไม้เนี่ยการสมัครงานการสอบแข่งขันหรืออะไรก็ตามแต่หรือแม้แต่ไปจีบสาวหรือว่าจีบผู้ชายเนี่ยจะเหมือนกับว่าคู่แข่งเยอะช่วงนี้นะคะจะต้องอดทนนิดนึงต้องผ่า ฝ่าฟันอุปสรรคต้องอดทนจึงจะสำเร็จนะคะถ้าแบบว่าลงทุนลงแรงไปแค่แป๊บๆแล้วก็ถอดใจเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แล้วแต่ถามว่าใบเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรงต้องต่อสู้อย่างอดทนเลยนะคะเพื่อให้ได้มานะคะแปลว่าการไปสมัครสอบแข่งขันหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีคู่แข่งที่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนิดนึงคุณต้องทุ่มเทเต็มที่นะคะถ้าคุณทุ่มเทเต็มที่แล้วเนี่ยความสำเร็จมันมาอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณท้อใจปิดใจไปก่อนมันก็เป็นตรรกะธรรมดานะคะมันก็ แพ้คัดออกไปนะคะอย่างว่าแปลว่าช่วงนี้ทำอะไรต้องจริงจัง นะคะมุ่งมั่นแล้วคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนเออและอย่างตะกี้ที่เราพูดถึงไพ่ใบนี้ไปนะคะเจ็ด เจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบก็ให้ระวังเรื่องอย่างที่บอกกรรมตามทัน อาจจะ ทำอะไรที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้มันก็ส่งผลเหมือนกันอะไรที่ทำดีมาก่อนหน้านี้มันก็ส่งผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นมันถึงเวลาที่จะกลับเข้ามาแล้วนะคะสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้ระวังเรื่องของหายของโดนขโมยหรือพบ คนที่แบบไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงเรานะคะหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายทำอะไรสีเทาๆก็ให้ระวังให้ดีนะคะการกระทำที่ไม่ชอบมาพากลเงินใต้โต๊ะหรือทุจริตคอร์รัปชันทั้งหลายแหละให้หลีกเลี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ ส่งผลกลับมาในชีวิตคุณอย่างมากเลยบางที อยู่ดีๆก็อาจจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาได้ถ้าคุณทำสิ่งเทาๆสิ่งที่ไม่ดีผิดกฎหมายหรือช่วงนี้ใครก็ตามที่คอยเป็นนักสืบจับกิ๊กแฟนหรืออะไรก็อาจจะได้รับข่าวที่ทำให้คุณวิตกกังวลอาจจะพบว่าเออเขามีกิ๊กจริงเขาแอบไปมีความสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้เป็นความเป็นข่าวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะทำให้คุณรู้สึก แย่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ใจเย็นๆนะคะหรือรวมถึงคนที่กำลังคบกันรักกันอยู่แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบอาจจะคิดพาหนีหรือว่า บางคนก็คิดที่เบื่องานอาจอยากจะออกจากงานอะไรเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรมีสติกันนิดนึงนะคะรักอย่างมีสติทำอะไรก็มีสติผลมันจะได้ไม่ออกมาแบบ negative ในอนาคตนั่นเองนะคะแล้วใบสุดท้ายขึ้นมาเลย The Empress นะคะช่วงช่วงในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นเดือนเกิดของชาวสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ด้วยก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอาจารย์ก็ขออวยพรล่วงหน้าเลยสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะความคิดสร้างสรรค์ก็เริ่มมาทรัพย์สินต่างๆเริ่มมาความเป็นแม่ความเป็นพ่อมีความที่ใครที่คบกันมานานก็คิดอยากจะแต่งงานมีความรักสมหวังดีใครที่คบกันมานานไม่มีไม่มีลูกมีเต้าก็อาจจะมีการตั้งครรภ์มีข่าวดีมีเบบีตัวน้อยเข้ามานะคะการเงินก็เริ่มดีขึ้นความสุขเริ่มความสัมพันธ์ต่างๆความรักดีใบสรุปนี่ออกมาแบบขนลุกมากคือมันดีทุกอย่างสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรพยายามทำมาเนี่ยมันเริ่มนะคะกลับเข้ามาตอบแทนให้ออกดอกออกผลในเดือนเกิดของคุณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมทำบุญทำทานกันเป็นประจำนะอะไรที่มันติดติดขัดขัดจะได้ไหลลื่นนะคะอย่างน้อยก็ทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะทำบุญทำทานมันก็มีความสุขและอย่าลืมพระในบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่ ของทุกๆคนอย่าลืมใครยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ดูแลกันให้ดียังไงวันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆในการติดตามทุกคลิปเลยวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้าต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ